สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรสอนวิธีทำชาไทยปั่น หรือว่าชานมปั่นสอนทำแบบไม่กักสูตรให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากินเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมน้ำชาออกมานะครับ หรือว่ากรองน้ำชาออกมาได้2ออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ครีมเทียม1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนม1ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้คือชาไทยปั่นนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันหรือว่าให้ครีมน้ำตาลของเราละลายนะครับ หลังจากนั้นเรามาปรุงเพิ่มเลยนะครับ เราใส่นมข้นหวานไป 30 ml นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นเราใส่ไป 30 ml เหมือนกันนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมและความเข้มข้นให้ชาของเรานะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปปั่นได้เลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 16 ออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ หรือว่าเมนูชาไทยปั่นนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน หลังจากนั้นก็เทน้ำแข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ อันนี้คือเมนูชาไทยปั่นนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำปรับใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นก็เทชาไทยที่เราปรุงไว้ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ เรากรองก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เศษผงชาตกลงไปในโถปั่นของเรานะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนำไปปั่นให้ละเอียดหรือปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ อันนี้คือเมนูชาไทยปั่นหรือว่าเมนูชานมปั่นนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนทำง่ายๆนะครับ วันนี้สอนทำแบบละเอียดเลยครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ อันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทเลยนะครับ เทลงไปในแก้วเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยหอมๆ สมูทละมุนน่ากินมากๆเลยครับ สีเข้มข้นมากๆเลยครับ อันนี้คือเมนูชาไทยปั่นหรือว่าเมนูชานมปั่นนะครับ เทลงไปให้เกือบเต็มแก้วเลยนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน หลังจากนั้นก็มาท็อปด้วยวิปปิ้งครีมนะครับ กดลงไปเลยนะครับ ถ้าท่านไหนที่ไม่ชอบวิปปิ้งครีมก็เปลี่ยนเป็นฟองนมได้นะครับ ฟองนมที่เรามาสตีมนะครับ แต่วันนี้เราจะทำ วันนี้เราจะใส่เป็นวิปปิ้งครีมนะครับ หลังจากนั้นก็ราดด้วยน้ำชาข้างบนอีกสักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันฉ่ำๆให้น่ากินนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูชาไทยปั่นหรือว่าชานมปั่นนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยหอมสมูทละมุนน่ากินมากๆเลยครับ ท่านสามารถทำตามหรือนำปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนทำง่ายๆนะครับ สอนทำละเอียดเลยครับ สีสวยหอมๆมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ